เรามาอยู่กับอาชีพใหม่พี่เป็นพ่อมดเหรอ
เขาเป็นผู้คุมวิญญาณครับ
ฮะมีคลาสใหม่เข้ามานะทุกคนมี3คลาสนะวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Beastmaster นะเป็นเหมือนแบบผู้คุมสัตว์ดุร้ายอะไรประมาณนี้แล้วก็มีคลาสใหม่อีก2คลาสคือ Undead เป็นเหมือนผีดิบนะแต่ตอนนี้ไม่มีขายส่วนคลาสใหม่ที่แพงที่สุดจะเป็น Necromancer นะที่พี่ชินใช้อยู่ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีขายเราจะซื้อตัวนี้เลยน่าจะดีนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย2คลาสใหม่เรียบร้อยรู้สึกว่าก่อนเริ่มเกมเราจะมีหมาป่านะมีชิ้นเนื้อมาให้3ชิ้นแล้วก็มีหมาป่ามาให้เลี้ยงหมาป่าได้5ตัวทุกคนจัดไปคลาสพี่มีสีทองทองด้วยเป็นกรอบด้วยอะ
ธรรมดาครับผมมันโหดครับ
เข้ามาในเกมก็ต้องตัดไม้นะไม่ว่าจะเป็นคลาสแพงคลาสถูกตัดไม้หมดไหนบอกว่าพี่เป็นพ่อมดอะพี่ไม่ลองเสกไม้ดู
ตัวผมมันเสกมาไม่ได้มันเสกได้แต่วิญญาณ
เนื้อมาให้เลย 3ชิ้นอย่าขโมยอย่าขโมยครับอย่าขโมย
ไหนอะ อ๋อ
อย่าขโมยครับผมให้หมาป่าครับ
แล้วไหนหมาป่าไหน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 เคมบอกว่ามีหมาป่าผมยังไม่เห็นหมาป่าสักตัวเลย
ผมอาจจะอ่านผิด
หมาป่าหนีแล้วผมว่า
คลาสพี่กี่เพชรนะพี่600ใช่ไหม
600เพชรครับ
ส่วนคลาสเรา400เพชรผมก็นึกว่ามีหมาป่ามาให้
นี่นี่นี่ นี่ผมเจอหมาป่าแล้วเนี่ยหมาป่าตัวแรกเลย
ได้ครับ มาแล้วครับมานี่ลูก
ลองดูลองดู
โอ้มันกัดผมด้วย เฮ้ยผมว่าเป่าง่ายขึ้นนะ
มันไม่เชื่องหรือเปล่า
เอากินไปเลยแต่ต้องการเนื้อกระต่าย1อันนะไม่พี่ขอแล้วกัน <laughs> โอเคขอหมาป่ามานี่ลูก
นี่ไง
เรียบร้อย สุดท้ายผมก็ต้องเลี้ยงหมาป่าเพิ่มขึ้น มา ตกลงมันดีใช่ไหมเนี่ยคานี้ของพี่ควบคุมวิญญาณได้หรือยัง
ยังไม่ได้ครับเราต้องเจอตัวลัทธิก่อนมันถึงจะควบคุมได้
ลัทธิตัวเหลืองๆใช่ไหม ผมเจออาวุธแล้วพี่ผมยังให้อาหารหมาป่าไม่เสร็จเลยทุกคนคลาสนี้สงสัยต้อง up level สูงๆนะผมว่าถึงจะเล่นง่ายขึ้นนะตอนนี้จากที่เราให้อาหารมาเราก็ให้ไปอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งหมาป่าผมชื่อว่าสตอมนะทุกคนตัวแรกเราเลี้ยงก่อน5ตัวผมเจอถ้ำนะพี่ผมเจอถ้ำ
เจอไวมาก
อยู่ใกล้ๆหมาป่าที่ผมเลี้ยงไว้อะพี่สตอมไม่ช่วยพ่อเลยโอเคโอ้ยหมาป่าไม่ช่วยกันเลย
หมาป่าเกย์หรือเปล่า
ผมจัดการแล้ว
หมาป่าเกย์หรือเปล่าครับนั่นน่ะ
คุณหิวแล้วหมาป่าอิ่มได้ครับ แต่เราต้องหิวนะครับผมหาเนื้อเจอแล้วทุกคนเราเอาเนื้อจากถ้ำดีฟ่าไปกัดมันสิสตอมพายุ พายุ โอเคว่าไงเป็นหมาป่าและชื่อแม่น้ำโอ้โห มีชื่อไทยด้วยพี่ผมจะบุกถ้ำเลยนะ
ไหวหรือเปล่าคนเดียว
แม่น้ำกัดสตอมกัดเลยเฮ้ยทำไมหมาป่าผมไม่สู้อ่ะหมาป่าไม่สู้ไม่สู้หมาป่า
หิวไหมครับ
หิวมากครับ
นี่สองตัวเนี่ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับของผมครับ
<laughs> อ๋อโอเค
เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรทุกคนมีควางอยู่ข้างใต้นะ หมาป่าผมยังปลอดภัยใช่ไหม ควางมันไม่น่าทำร้ายผมหรือเปล่า มันเดินติดต้นไม้พี่ควางอุ้ยมันข่วนผม
ไม่เป็นไรครับมันไม่ค่อยทำร้ายคนตามมันสีขาวอยู่เลยตามมาสีขาวอยู่เลย
ผมตายวันที่สอง ผมตุย
นี่ตามันยังขาวอยู่เลยมันไม่ทำร้ายคนครับ
มันทำร้ายผมครับปกติมันไม่ทำร้ายไม่ใช่เหรอ มียานะครับโอ้ยขอบคุณครับพี่ชิน
หมดแล้วครับ
เหมือนคืนนี้จะมีกบนะพี่
อ๋ออันนี้มันเป็นเขตของกบนี่
ใช่วันนี้มีกบ กัดหน่อยดิเฮ้ยหมาป่าแม่น้ำอ้าวกัดแล้วกัดแล้วหมาป่าผมกัดแล้วพี่มันดุแล้วคืนนี้มันดุแล้วแบบนี้เราอาจจะเลี้ยงหมาป่าเพิ่มได้สบายๆนะทุกคนผมขอเป็นหมาป่าตาแดงมั้งนะนี่ตาแดงคนเลี้ยงหมาป่าที่โหดที่สุดในเกมต้องการปลายากและหมาป่าแดง อ่ะกินไปกัดมันหมาป่ากัดมันลูกสวยสวยสวย2-1ขย้ำเรียบร้อยเปิดหีบก่อนเดี๋ยวเรากลับบ้านนะทุกคน
กบมันใกล้บ้านเราเลยนี่
อุ้ยผมเจอกระสอบดีไปครับกลับบ้านทุกคนกบอยู่แถวบ้านเราเหรอเป็นบ่อน้ำวนเหรอพี่
เนี่ย ใช่ใช่
ผมกำลังกลับบ้านนะผมจะไม่ดื้อเหมือนเมื่อคืนแล้ว ผมเจอตัวดูดวิญญาณแล้วพี่ผมกำลังพากลับบ้านนะอ่ะพี่นี่พี่ลองดูดวิญญาณดู
มันดูดไม่ได้ครับมันต้องไปตรงศพที่มันตายครับ
อ๋อวิญญาณอยู่กับที่ด้วย
ใช่วิญญาณอยู่กับที่ครับไม่ได้ตามมา
โอเคงั้นเราต้อง ตอนนี้พี่มีกี่วิญญาณละ
ศูนย์วิญญาณครับ
เนี่ยพี่นี่ผมพามาแล้วมานี่เร็ว
เราต้องช่วยกันฆ่าตรงนี้ก่อน
อ๋อต้องช่วยโอเคพี่ใจเย็นนะพี่ผมเรียบร้อยดูดวิญญาณได้ไหม
นี่มีวิญญาณเข้ามาแล้วครับชวิบ
ไหนผมไม่เห็นเลย
มีผมเห็นคนเดียวครับเพราะผมเป็นผู้คุมวิญญาณ
อ๋อพี่เป็นผู้สื่อวิญญาณพี่เห็นคนเดียวแล้วเราต้องเอาร่างเขาไปเผาไหมครับหรือว่าเก็บไว้
ใช่ ไม่ต้องก็ได้ครับตัวนี้ก็เก็บไว้บนแท่นตรงนี้ก็ได้ครับ
โอเคเก็บไว้ครับทุกคนเจอที่บ้านพี่คืนนี้มีตัวมาบุกพี่จะได้ของแล้วพี่
ได้ได้ได้
เอาละครับคืนนี้
ไม่ผมตอนนี้เริ่มหิวหิวมากตอนเนี้ยหิวมากๆเลย
กลับบ้านพี่กลับบ้านด่วนแล้วพี่มีอะไรกินไหมเนี่ยพี่นี่ไรเฟิลพี่ไรเฟิลพี่ไรเฟิลอยู่ที่ผมพี่เก็บทันเปล่าอ่ะผมสอยให้เรียบร้อยดีมากอันนี้ผลงานใหญ่เลยสตอมดีมากไปช่วยพี่ชินเร็วแม่น้ำ แม่น้ำจัดการเลย สวยแม่น้ำกัดโอ้โหทำไมหมาป่าผมไม่มีแรงกัดเลยเนี่ย ใส่ไปเลยไหนพี่นี่เราลูกน้องพี่อะ
นี่ไงลูกน้องผมครับ
ชื่ออะไรอะลิกเหรอ
โอ้ไอตัวนี้มันชื่อลิกเหรอชาติก่อนมันชื่อลิกครับตัวเนี้ยอุ้ยอุ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตาย
เ
จะตายโอ้ยตาย
อาพี่เสียชีวิตแล้วซอมบี้พี่อะเอาแล้วไงไหลญาติซะแล้วผมมีที่ชุบพี่
ทำไมรอบนี้มันเล่นยากจังเนี่ย
อุ้ยแต่ไรเฟิลแรงอุ้ยนัดเดียวแตกไรเฟิลนัดเดียวแตก เฮ้ยมานี่กัดมานี่หมาป่าจัดการเลยหมาป่าผมไม่ช่วยเลยอ่ะ โอเคไหนซอมบี้พี่ซอมบี้เอาแล้ว
เอาดิ เนี่ย
เอาแล้วอุ้ยไม่ธรรมดานะลิกมือเปล่าขย้ำเลยเหรอ
มือเปล่าตีกับหมาบอกเลยนักเลงพอ
<laughs> แบบนี้เราสร้างกองทัพซอมบี้กับกองทัพหมาป่าได้เลยเนี่ยสบายสบาย
นี่ผมทำได้6ตัวเลยของผม
6ตัวเลยเหรออ่ะกินก่อนกินก่อนพี่ให้อาหารได้เปล่า
ไม่ได้ครับ
ผมเลือดเต็มแล้วหมาป่า
ข้างไหนครับมี มีแรงๆไหมครับคันแรง
คันแรงๆเหรอต้องเวฟ125ครับพี่เดี๋ยวผมจะไปตกปลากันทุกคนแล้วเราจะไปเลี้ยงหมาป่าดำกันผมอยากได้หมาป่าสัก5ตัวก่อนนะก็พี่ชินก็คอยกองทัพซอมบี้ของเขาอยู่นะครับแล้วเพื่อนพี่อะ
ๆนี่ไงอยู่ในน้ำครับอาบน้ำอยู่ตอนนี้
ฮะ
ทำความสะอาดอยู่
คนนะพี่ไม่ใช่ผ้าเฮ้ยอย่าเพิ่งกัดมันอย่าเพิ่งกัดมันพี่ซอมบี้พี่อยากทำไรหมาป่าผมนะผมยังไม่ได้เลี้ยง
เอามาทำความรู้จักดิแล้ววิ่งวิ่งตาแดงเลยเหรอ
วิ่งตาแดงเลยเหมือนจะไม่อยากรู้จักเราเรียบร้อยเราก็ทำฟาร์มเป็นเพื่อนนะทุกคนอย่ากัดนะแม่น้ำแม่น้ำหมาป่าอย่ากัดนะต้องการกุ้งแล้วก็ปลาเราเตรียมมาแล้วทุกคนอ่ะให้ปลาไป แต่ปลาต้องการสีส้มอ่ะโอ้โหเลี้ยงไม่ง่ายนะตัวนี้
สีส้มก็คือต้องเอาไปย่างก่อนใช่ไหม
ใช่เหรอพี่ไม่มันยังมีปลาสีส้มอยู่หรือเปล่าอ่ะลองให้ปลาย่างดูอ๋อต้องการปลาย่างไม่ใช่ไม่ใช่ พี่โดนแล้วพี่โดนแล้วพี่
มันออกไม่ได้ <laughs> มันออกไม่ได้ผมตกเบ็ดอยู่อยากกินหมาป่าตัวเนี้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้
นี่อันนี้มันคือเทคนิคของผมเองครับ
ควางอยู่ในน้ำอ่ะ
กวางน้ำครับอันเนี้ยไม่ใช่มาน้ำนะเป็นกวางน้ำครับ ใครฆ่าลิผม
ใครฆ่าซอมบี้
แล้วก็สูตรปืนล่าลึกเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ <laughs> ควางอะดิ
หลุมศพขึ้น
เราต้องไปดูลิกก่อนนะ นี่เหรออ๋อนี่ใช่ไหมโอ้มีเป็นลิกด้วยอ่ะผมจะฝังให้ละกัน
ตัวที่ชุบมามันชุบไม่ได้แล้ว
ลาก่อนนะลิก
น่าจะเหนื่อยครับเราต้องให้พักบ้าง
โอเคขอปลาส้มหน่อย ไม่ได้ปลาส้มเลย
ละมีไม้ไหมเนี่ยเราขาดไม้อีกไม่กี่อัน
อ่ะพี่ช่วยกันตัด
นี่ขาดอีกประมาณ20กว่าอันนี่ดูของผมเดี๋ยวผมเอาปลาส้มให้
ไหนพี่ผมเห็นพี่กระชากเอ้ยปลาส้มวิ่งเลยทุกคนเขาได้เราวิ่งเลย
นี่เห็นไหม <laughs> ผมคนจริง
<laughs> กินไปเลย ผมต้องทำโอ้พี่ผมต้องการ4ตัวปลาส้มอ่ะ
คืนนี้มีคนมานี่
เอาปลาสุกไปก่อนแล้วกัน
เอ้ยคืนนี้ผมจะได้ลูกน้องแล้ว
จัดไปพี่มาแล้วครับลิกอะครับพี่ลืมลิกแล้วเหรอ
ปล่อยแล้วครับ
คนไหนจะเป็นผู้โชคดีกันนะ คนนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับคนนี้ไงพี่เสื้อแดงเนี่ย น่าจะเก่งนะ
ไม่เท่าไหร่ครับ
คนไหนครับใช่คนนี้หรือเปล่า
นี่ครับคนนี้แล้วผมจะทำการเสกลูกน้องขึ้นมาแล้ว
มาแล้วครับจังหวะนี้พี่ชินอัญเชิญเวทมนต์ไม่ไล่กระถาก่อนหรอครับ
ไอ้จงตื่นขึ้นมา นี่
<laughs> นี่
นี่
แล้วอาวุธอ่ะ
ไม่มีครับ
ชื่ออะไรเนี่ยเดวิด
ใช่ตัวเดวิดครับ
แต่ซอมบี้พี่ก็ดีนะเนี่ยไม่กินอาหารกินวิญญาณแทน
อยู่ได้ยาว
โอเคแล้วหมาป่าผมอยู่ป่ะพี่ไม่ใช่พี่อาหารไปแล้วนะพี่หายไปไหนหมาป่าดำผมอะ
มันเมื่อกี้มันตีผมไงมันวิ่งมาตีผมมาแสดงว่ามันน่าจะหลุดการควบคุมละเพราะว่ามันน่าจะนานเกินไป
ไม่พี่เอาไปกินหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่กินผมไม่กินผม่ไม่กินเนื้อหมาป่าครับใช่ก่อนที่ผมจะผันตัวมาเลี้ยงซอมบี้ผมเป็นนักตกปลามาก่อนนะครับ
ไม ข้ามมาไกลอยู่นะครับ <laughs>
<laughs>
ข้ามมาไม่ใช่ใกล้ๆนะครับโอเคผมไปหาหมาป่าอีกตัวแล้วกันแล้วเดี๋ยวตัวที่4เป็นหมาป่าตาแดงจากพี่แล้วกันนะ จัดการเลยสวยสวยสวยกัดเลยหมาป่าผมไม่กัดพี่ อ๋อนี่ลูกน้องพี่ผมเผยยิง
เอ้ยเอ้ยลูกน้องผมมันนั้นน่ะ
<laughs> ไหนครับ
จงตื่นขึ้นมา
มาแล้ว
อืม
ชื่ออะไรเนี่ยเจเลตหรือเปล่า
ไม่รู้ครับไม่แน่ใจ
เรียบร้อยผมได้มาเพิ่มอีกแล้วชื่อว่ามอสนะทุกคนหมาป่าสีขาวชื่อว่ามอสต่อไปเราจะหาหมาป่าดำอีกตัวหนึ่ง
แน่ตรงเตียงเลยครับนี่สี่ตัว
โอ้โหนี่ครับนักล่าปลาครับ จากการที่สวยสวยลุมเลยลุมเลยดีมากเราต้องเอาตัวเข้าแลกก่อนนะทุกคนหมาป่าเราถึงจะกัด เนี่ยให้มันกัดเราก่อน หมาป่าผมมาแล้ว กัดเลยสวยโอ้โหทีเดียวแตกหมาป่าตาแดงมานี่ เลี้ยงหมาป่าตาแดงนะเป่าเพลงให้ฟัง ฟ้าอย่าเพิ่งผ้านะเว้ย หมาป่าแพ้อุ้ยผ้ามาแล้วเราก็ทิ้งให้กินเลย กุ้งปลาโอเคเนื้อสเต็กอะ เนื้อสเต็กอะกินไป ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า เอากินไปกินไปจริงๆใครอยากจะเลี้ยงต้องเตรียมอาหารมาก่อนให้ชัวร์นะทุกคนผมว่ามันจะเลี้ยงง่ายนะ หายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ เรียบร้อยพี่เป็นพวกผมแล้วชื่อป๊อปคอร์นพี่ ผมมีชื่อนี้แล้วนี่ว่าเราเปลี่ยนชื่อก่อนสายน้ำละกันสายน้ำเรียบร้อยสายน้ำรู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่ฝ่าเพื่อนนะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลบหลบต้นไม้ไม่ชนต้นไม้เอ้ามันชนต้นไม้ไม่พังเหรอโอเคพี่ครบ5ตัวแล้วเหรอผมก็ครบ5ตัวแล้วนะหมาป่าผม
หกของผมมีหกตัว
มี6ตัวเหรอไหนผมเห็น 2ตัวเอง
ใช่ นี่ไงมันเดินชนกันครับ
อ๋อซ้อนกันนี่พี่เห็นหมาป่าผมเอาสายน้ำตัวเบอเริ่มเลย
อันนี้คืออัลฟาเหรอ
ใช่อัลฟาอะไรครับถือฝ่านทำไมครับวางครับวางครับ
อ่า <laughs>
มาดูกันว่ากองทัพซอมบี้กับกองทัพหมาป่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับ
ต้องซอมบี้ผมดิซอมบี้ผมเคยมีประสบการณ์ตายแล้วนะ
หมาป่าครับหมาป่าผมอาจจะยังไม่มีประสบการณ์การตุยแต่ก็สู้ไหวนะครับนี่พี่กองทัพพี่ป่ะเนี่ย
อันนั้นเพื่อนกันครับ
อันนั้นไม่ใช่กองทัพพี่ใช่ไหม
สายพันธุ์เดียวกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เดี๋ยวดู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 นี่นี่ นี่เดี๋ยวดูซอมบี้ผม
ซอมบี้ ไหน อุ้ยทีเดียว
นี่
ทีเดียวอ่ะดูหมาป่าผมมั้ง
อืมเป็นไงอ่ะ
หมาป่าผมหมาป่าสู้ดิหมาป่า หมาป่ากัดดิหมาป่าไม่กัดวะ
ไหนอ่ะให้ผมดู <laughs> ให้ผมดู
กัดแล้วกัดแล้วนั่นไงนั่นไง กัดดิหมาป่าโอ้โหไฟอย่ากัด
อืม แต่กว่าจะกัดก็เอาเกือบตายนะ
เอาเจ้าของเกือบนอนแล้วเกือบสลบล่อซะเจ้าของเกือบสลบ
อันนี้เหรออันนี้เหรอจะมาสู้กับผมนี่ดีดูดูเดี๋ยวดูของผมเดี๋ยวดูของผมนี่นี่ นี่ดูดูนี่อ่ะดูดู
ซอมบี้พี่เดินเรียงกันเลยนะ
อืม อืมดู
แต่พี่ก็จะไม่รอดแล้วนะ
นี่ อันนี้เราต้องเอาตัวเข้าเรียกไงเอาตัวเข้าเรียก
หมาป่าเขาทำใช่มันต้องกัดเราก่อนนะเราถึงจะไอ้นี้ได้ พี่เปิดหีบเสร็จยัง
แล้วก็ได้ขวานได้ขวานอีกแล้ว
อ่ะเราจะสู้หมีไหวเปล่า หมาป่าผมจะกัดหมีไหมเนี่ยกัดดิหมาป่า
ยิงเลยเหรอ
อุ้ยหมาป่าไม่กัดหมาป่ากัดหมี
ไหน ไหน
กัดหมีสิเฮ้ย
หมาป่าไม่ช่วย
หมาป่ากัดหมีสิเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย หมาป่ากัดโอเคโอเคผมโดนกัดแล้วหมาป่ากัดสิเฮ้ยอุ้ยหมาป่าผมสู้หมีพี่สู้หมีแล้วสู้มือ
เอา เอา เอาเอาแล้วเราคนเลี้ยงจะตายไหมนะ
โอเคหมาป่าเรียบร้อยแล้วคนเลี้ยงจะตอนจะนอนตุยแล้วตอนนี้
อืม
หมาป่าจัดการเลยโอ้ยหมาป่าผมขย้ำ
นี่ ทับซอมบี้ผมตีมัน
ยังอยู่นะหมาป่าผมยังอยู่นะเรียบร้อยทับซอมบี้ อุ้ยซอมบี้ก็จัดการได้นะครับเดี๋ยวเราชุบชีวิตก่อน
ผมตาย
พี่ คืนนี้ซอมบี้พี่มาอีกแล้วผมชุบแล้วพี่
แต่ซอมบี้ผมยังอยู่ครบไงมันยังอันนี้ไม่ได้ไปเลยครับกับอะไรก็ได้
หมาป่ายังไม่กัดหมาป่าดำวะ
มันเพื่อนเดียวกันไงสายพันธุ์เดียวกัน
อ่ะพี่ไปช่วยน้องมา หีบอะไรพี่เปิดทันไหม
ไม่มีหีบไม่มีหีบของผมมันเป็นชุดเกราะเหล็กเลยอะ
อ่ะไม่มีหีบ อุ้ยหมาป่าอะไรลงมาวะเนี่ยอุ้ยผมตุยพี่ผมตุยพี่ชิน พี่ชินวิ่งวิ่ง
แล้วมีอันเนี้ยไหมเนี่ยไม่ที่ชูบอะ
ไม่มีพี่เรียบร้อยเลยหวานเจี๊ยบเราโดนหมาป่ากัดนะทุกคนหมาป่าเราไม่ช่วยเลย โอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมพี่ชินรอดไหมเนี่ย
รอดอยู่รอดอยู่ครับ
อ๋อรอดอยู่รอดอยู่
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.